ครับมาพบกับผมเกษตรง่ายๆสไตล์นายบุญยฤทธิ์นะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับซึ่งตอนนี้อายุก็เจ็ดเดือนเต็มนะครับเจ็ดเดือนกับอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้นะครับในตอนนี้นะครับชมพู่ที่เราปลูกผ่านไปเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ถือว่าโตเร็วมากต้นนี่ออกมาสมบูรณ์มากนะครับแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นนะครับแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นดูจากพัฒนาการที่เรา ปลูกมานะครับแล้วก็ที่ผมทำคลิปลงไปนะครับไม่กี่คลิปนะครับที่ทำลงไปนะครับ จะสังเกตเห็นได้ง่ายว่ามันแบบโตเร็วมากนะครับตอนนี้แค่เจ็ดเดือนเท่านั้นเองแต่ว่าสภาพคือแบบ มันออกมาสวยมากนะครับ ที่เห็นนะครับแบบนี้คือแบบ สมบูรณ์มาก นี่เป็นแตงนะครับที่เราเอาเม็ดหยอดไว้ตามร่องน้ำนะครับ ตามร่องสายยางนะครับมีความชื้นก็เกิดขึ้นมา ออกลูกโตเลย นี่ครับแตง ก็ได้กินนะครับได้กินด้วยแตงนะครับ พอเรากินแตงสุกเสร็จก็เอาเมล็ดนะครับมาโยนทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ในตอนนี้นะครับชมพู่นะครับที่เห็นก็คือหลายคนสอบถามเข้ามาว่าผมฉีดฮอร์โมนอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะบอกแบบคร่าวๆนะครับก็คือ ฮอร์โมนที่เราฉีดบำรุงเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนสาหร่ายนะครับฮอร์โมนสาหร่าย เราฉีดทุกอาทิตย์นะครับฮอร์โมนสาหร่ายเนี่ยฉีดพ่นทุกอาทิตย์ ทำให้ต้นชมพู่ของเราเนี่ย แตกยอดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับ พอในจุดนี้นะครับในจุดนี้มันเริ่มแก่ไปนะครับ อย่างเช่นนะครับมันก็จะมียอดใหม่ตรงนี้ขึ้นมาทันทีนะครับยอดใหม่ขึ้นมา ยอดใหม่ขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่ฉีดเร่งนะครับมันก็จะล้างแล้วก็ไม่ยอมโตนะครับสังเกตง่ายๆเวลาเราปลูกนะครับจะเห็นได้ว่าบางทีมันออกต้นสูง แต่ว่าไม่มีกิ่งก้านด้านข้างนะครับไม่มีกิ่งก้านด้านข้าง ก็ลองดูนะครับลองดูปลูกนะครับ ฮอร์โมนสาหร่ายเราฉีดพ่นทุกอาทิตย์นะครับ ที่เห็นในตอนนี้คืออายุแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมครับมันแบบ สวยมากนะครับแตกเป็นทรงพุ่มแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับเราก็ให้นะครับให้ทุกยี่สิบห้าวันนะครับ ถ้าหากว่าอาการต้นมันแบบขาดปุ๋ยเราก็ให้ประมาณสักยี่สิบวันต่อครั้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะพอดีก็คงจะเป็นประมาณยี่สิบห้าวันต่อครั้งนะครับ สูตรปุ๋ยที่เราให้ในช่วงนี้นะครับ เราเร่งบำรุงลำต้นนะครับแล้วก็กิ่งก้าน ก็คือสูตรยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ตัวนี้นะครับเร่งบำรุงนะครับ ให้มันถอดยอดออกมาเร็วนะครับยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดสูตรนี้ไม่ว่าจะเป็น ชมพู่หรือฝรั่งนะครับ ฝรั่งเนี่ยในช่วงนี้นะครับผมก็เริ่มเปลี่ยนสูตรปุ๋ยแล้วนะครับ สูตรปุ๋ยที่เราให้ในตอนนี้คือเราเริ่มเก็บ ดอก ไว้ดอกไว้แล้วนะครับ สูตรปุ๋ยที่เราให้ก็เปลี่ยนเป็นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับถ้าไม่มีสิบห้า สิบห้าก็เป็นสูตรสิบหก สิบหกได้นะครับแต่ยี่ห้อก็เลือกเอานะครับว่าจะใช้ยี่ห้อไหน เนี่ยลูกนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้โตกว่านิ้วโป้งมือนะครับตัวนี้โตกว่านิ้วโป้งมือละ นะครับก็รออีกประมาณสองวัน สองถึงสามวันนี่คือพร้อมห่อได้เลยนะครับขนาดนี้ครับ สองถึงสามวันก็พร้อมห่อได้เลย เห็นไหมครับ ออกเยอะเลย อย่างลักษณะแบบนี้ลูกนี้เด็ดทิ้งเลย ไม่เก็บไว้นะครับจะเก็บไว้เฉพาะลูกนี้นะครับ นี่คือฝรั่งนะครับตัวนี้อายุก็ อยู่ที่เจ็ดเดือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแปลงนี้ <laughs> โซนด้านล่างยังไม่ถึงเจ็ดเดือนนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ที่หกเดือนครึ่งนะครับ แต่ก็เก็บลูกได้ละนะครับต้นสมบูรณ์มาก ก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ชมพู่นะครับชมพู่ที่เราปลูกนะครับอายุแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นนะครับออกมาสวยมากนะครับออกมาแบบเป็นทรงพุ่มแล้วก็สีสันเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ที่เห็นก็คือ ชมพู่ อนาคตก็คงจะเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับพวกนี้ขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นชมพู่หรือฝรั่งนะครับ ส่วนเรื่องนาข้าวนะครับปีนี้ยังไงก็จะทำคลิปลงไปให้ทุกท่านดูเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะทยอยทำลงไปเท่านั้นนะครับโอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปนะครับ จะนำเรื่องการปลูกนะครับฝรั่งและชมพู่มาคุยกันเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ